และนี่คือเจ้า Brainrot ที่กำลังเดินทางมาหาผมฮะ จริงๆแล้วเจ้า Brainrot ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาหาผมหรอกท่านผู้ชม แต่ว่ามาหาเจ้าพืชตัวนี้ เจ้าแคคตัส เจ้าแคคตัสเนี่ยจะทำงานให้แทนผม โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เอสเปรสโซ่ ซิกโนล่า ใช่ไหมเนี่ย ซิกโนล่า ผมอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ทำไมชื่อดูแบบว่าแปลกๆ หน้าตาก็แปลกด้วย แมปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Plants vs Brainrots คือน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Plants vs Zombie ท่านผู้ชม แต่ว่าเปลี่ยนจากซอมบี้เป็น Brainrot แล้วก็พืชเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไป แคคตัสนี่เหมือนกระถางต้นไม้เลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยคือ อ๋อ เราเนี่ยสามารถวางแท่นเพิ่มได้นะ เนี่ยแต่ว่าต้องเสียเงินนะฮะ 100,000 100,000 2 ล้าน แล้วก็ 10 ล้าน คือในตอนนี้ Brainrot ก็จะมาทีละตัวทีละตัวท่านผู้ชมเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยโบเนกาอาบูราบูอาบูราบูอะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออ่านโคตรยากเลย ตอนนี้นี่ผมมีตัว โอ้ ผมมีเบอร์เบอร์ปาตาปิมด้วย เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวซื้อตรงนี้ไว้ คือตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการมาทดลองเล่นไปแล้ว ผมได้นูบินี่บานานินี่ไป รีมูฟไปเลย นูบินี่บานามินี่ เอาไปขายสักหน่อย ผมเอา sell เดี๋ยวผมขายหมดตัว <laughs> แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ย ตัวนี้ผลิตเงินเนี่ย 12 เหรียญต่อวินาทีนะท่านผู้ชม คือมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็พอใช้ได้ฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ประมาณ 85,000 ตรงนี้เนี่ยมันมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ เมล็ดพันธุ์นี่ โอ้ ทานตะวัน 25,000 คือด้านล่างยังไม่มีอะไรมาขายฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองซื้อทานตะวันมาดูสิ ซันฟลาเวอร์ ปลูกไว้ตรงนี้ได้ไหม คือปลูกแล้วก็ต้องรอโต 1 นาที อ๋อ เราต้องรอโตด้วย เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าผมขอดูตรงนี้สักหน่อย คือตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจระบบเกมแล้วนะฮะ อ๋อมีเซิร์ฟเวอร์โชคเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะฮะ แต่ว่า คือต้นไม้ของเราเนี่ยน่าจะยังตึงไม่พอท่านผู้ชม ผมอาจจะต้องแบบว่า โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ผลิตเงิน 1,000 ต่อวินาที 2,500 แต่ประเด็นคืออันนี้ Dragon Fruit อันนี้เนี่ย Starter Pack ฮะ ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าสนใจนะ ได้เงินอีก 35,000 อันนี้เนี่ยแบบว่า เอามาก่อน เผื่อว่าจะช่วย อันนี้ อ๋อ มี Lucky Potion อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้ทำอะไร โอ้ Dragon Plant ฮะ ผมว่าผมจะเปิดอีกสักจุดหนึ่ง อีกสักจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อย เดี๋ยวขายเจ้านี่ไปก่อน Sell my plant Sell my brainrot Sell my plant Sell ติดแล้วกัน โอเค คือตอนนี้ โอ้โห ได้เงินน้อยมาก <laughs> ได้เงินโคตรน้อยนะท่านผู้ชม โอ้ แล้วเหมือนว่าในตอนนี้จะมี biome ด้วยนะ คือเหมือนจะเป็น biome หิมะฮะ โอ้ ได้เงินไหม อ๋อ ไม่ได้เงินฮะ ตอนนี้ โอ้ ตัวนี้ผลิตเงิน 13 เหรียญต่อวินาที เอาไหม ใส่ไปก่อน เป็นตัว อ่ะ คือตอนนี้เนี่ยผมขาดอยู่ประมาณ 3,000 ผมต้องการเงิน 3,000 ฮะ ไม่มีเงินน่ะดิ แล้วประเด็นคือไอ้เจ้านี่เนี่ยเอาไว้ทำอะไร โอ้ เป็นแบบว่า คือ ทำอะไรได้เลย <chuckles> อะไรวะเนี่ย ทำเป็น Frost ครับเหมือนจะทำให้ อ๋อทำให้ slow ขึ้นเปล่า ทำให้ตัวพวกนี้เนี่ยมัน slow ขึ้นอ๋อใช่ๆๆครับทำให้เจ้า Brainrot เนี่ย slow นะครับคือเราเนี่ยสามารถย้ายพืชได้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ Shovel ผมลองเก็บมา มันก็จะเป็นการย้ายนะครับโอ้ อันนี้เนี่ยถือว่าดีมากอืม อืมยิงไปทานตะวันดีมากครับเก่งมากทุกคนคือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะต้องลองเอาอันนี้มาท่านผู้ชมขอแค่ฟองเดียวพอนะครับ คือมันช่วยในการผลิตเงินไงเออตัวละ1,000ต่อวินาทีเนี่ยผมว่ามันก็ดีมากแล้วนะ อันนี้ไข่1ฟองอันนี้1,500เปิดมา เอาอันนี้มาวางไว้ คือวางไม่ได้เหรออ๋อต้องเปิดเลย อันนี้จะได้ จะ ตัว <chuckles> ตัว 55% ท่านผู้ชมเป็นตัว limited ด้วยนะเออโอ้โฮแต่ผลิตเงินไวมากนะครับ1,200ต่อวินาที คือตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับตัว 55% คือถ้าเกิดว่าตัวได้ตัว 1%เนี่ยผมน่าจะรวยไปเลยนะแต่แค่ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมมารดน้ำเจ้าต้นนี้รดไปโตแล้วครับ Dragon Fruit Damage เนี่ยอยู่ที่275ต่อวินาทีอันนี้อยู่ที่138เออ Dragon Fruit นี่ น่าจะแรงนะ น่าจะแรงกว่าท่านผู้ชม ไหนดูซิ Dragon Fruit โอ้แรงมาก โอ้แรง คือ Dragon Fruit นี่ยิงแรงมากเดี๋ยวมาดูในร้านค้าพืชสักหน่อยมีอะไรมาขายใหม่ไหม เหมือนจะไม่มีนะเออสูงสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นทานตะวันนะครับเดี๋ยวลองเอาทานตะวันมา แล้วก็ เดี๋ยวลองดูตรงเกียร์สิเกียร์ คือเกียร์นี่ผมซื้อ ถังน้ำมาแล้วเออ <chuckles> จะไม่เรียกบัวรดน้ำโอ้อันนี้ทำให้แบบ Brainrot stun นะครับมีปืนด้วยอะ บวก100 damage อ๋อ คือโอ้มี Godly ด้วย500 damage นะครับซึ่งเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าผมต้องลองเพิ่มโชคหรือเปล่าวะ คือถ้าเพิ่มโชคเนี่ยมันจะเป็นคูณ2 15นาทีนะครับเดี๋ยวลองดู เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ Brainrot ตัวที่มันดีขึ้น เพิ่มโชคมา อะเพิ่มโชคไปคูณ2ลองดูสิเผื่อเจ้า Brainrot เนี่ยจะออกมาแล้วก็ใช้ Lucky Potion ด้วยLucky Potion คูณเท่าไรไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยโชคเพิ่มขึ้นแล้วก็มี Lucky Potion อีกแต่เหมือนว่าโอ้แต่ตัวนี้เนี่ยเลือด10,000เลยนะ10,000ผมไม่น่าจะไหวว่ะ อันนี้มันใช้ได้อะท่านผู้ชมผมว่า อันนี้มัน45 <chuckles> เออเดี๋ยวลองดูดิอะ45ครับ คือเรียบร้อยผมได้มาแล้ว Frozen ติด Frozen ตัวไหนอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้น่าจะตัวนี้ผลิตเงิน600โอ้ ผลิตเงินเยอะมากก่อนอื่นเดี๋ยวรับ รับเงินมาเปิดตรงนี้ไปด้วยแล้วก็เอานี้ลงไปผลิตเงิน600ต่อวินาทีครับเออผมว่าใช้ได้เลยนะอันนี้เนี่ยเก็บมาเลยครับ คือเป็นตัวที่แบบว่ามันก็งั้นๆไม่ค่อยดีเท่าไรไปดูตัวอื่นสิมีตัวที่แบบว่าผลิตเงินเยอะๆอีกไหมเหมือนว่าในตอนนี้จะไม่มีตัวไหนที่ผลิตเงินเยอะเลยครับ ซึ่งโอ้โฮ Legendary อันนี้เนี่ยผมว่าต้องเอาครับทันไหมเนี่ย คือรีบๆหน่อยครับผมรีบซื้อ ไป เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราได้ตัว Legendary มาอีกตัว โอ้ ได้เงิน 186 บาทต่อวินาที คุ้มไหมเนี่ย <chuckles> ไม่คุ้มเท่าไหร่เลย อะ เอามาใส่ไปก่อนฮะ คืออันนี้เก็บเงินมาด้วย เก็บมา เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมเปิดตรงนี้ไปด้วย อะ เปิดตรงนี้ไปด้วย อะ เปิดจุดตรงนี้มาแล้วก็ โอ้ แต่ลืมไปว่าดอกไม้ของเราเนี่ยไม่มีนะฮะ มี Pumpkin เหรอ Pumpkin เนี่ย <tsk> อะ อันละ 5,000 ลองซื้อมาใช้ดูดิ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงท่านผู้ชม แต่ขอลอง ลองปลูกไปดู แล้วก็เอา รดน้ำ คือเหลือเวลาอีกป้อม โอ้โฮ 1 นาทีกว่า เดี๋ยวดูซิ ในนี้เหลือเวลาประมาณ 15 วิฮะ ถึงจะรี และเหมือนว่าในตอนนี้จะมีตัว Mythic มาท่านผู้ชม คือผมจะพลาดได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นมันจะทันไหมเนี่ย ไป ล้น ผมได้ตัว Mythic มา ผลิตเงิน 2,001 ต่อวินาที โอ้ my god ผลิตเงินโคตรเยอะท่านผู้ชมเอาเป็นว่า มีตัวไหนทดแทนได้ ตัวนี้เอามาเลยครับน้อง คือ <chuckles> ตัว Mythic นี่คือแบบผลิตเงินแล้วติด Rainbow ด้วยท่านผู้ชม โอ้โฮ ผมว่าอันนี้เนี่ยคุ้มๆฮะ คุ้มมาก มีอีกไหม อ๋อ อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ใช่ Mythic คือเหมือนว่า Mythic เนี่ยจะมาแค่ตัวเดียวนะฮะ ติด Rainbow คือคุ้มมาก โอ้ แล้วผลิตเงินโคตรไวท่านผู้ชม 40,000 แล้วตอนนี้เนี่ยผมมีเงิน 1M แล้วฮะ ไหนมาดูที่ร้านค้าซิ โอ้ Coconut Tank Coco Tank คือ 5 ล้าน ผมจะเอาเงินที่ไหน <chuckles> ตอนนี้เนี่ยผมมีล้านเดียวอะดิ เราอาจจะต้องเก็บเงินไปก่อนท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น Epic อันนี้ ไม่มีตัวดีๆเลยนะ แล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยไม่น่าจะ โอ้ ฟิโก้ คาเมโล ระดับ Mythic ฮะ และเหมือนว่าเจ้านี่เนี่ยจะมาทางนี้ด้วย ผมว่า ผมสงสัยมากว่าราคาเจ้านี่เนี่ยมันจะเท่าไหร่ เอามา ฟิโก้ คาเมโล ไหนดูสิ 600 โอ้โฮ คือ 600 เองเหรอ เอามาแทนตัวไหนได้บ้าง เอามาแทนตัวนี้แล้วกันนะ ผมนึกว่ามันจะดีไง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เอามาแล้ว คือถ้าเกิดว่าเจอแบบตัวที่มันติด Rainbow เนี่ย ผมค่อยเอาดีกว่านะ ราคาไม่ได้แรงมากท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ขายฮะ ขายกินให้หมดเลย ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ 16,000 เองเหรอ โอ้โฮ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ ได้แค่ 16,000 <chuckles> เศร้าเลยฮะ ตรงนี้ไม่มีพืชอะไรดีๆเลยท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ